กลับมาติดตามรายการกันต่อฮะ ช่วงนี้นักวิเคราะห์เนี่ยหยิบตัวพวกค้าปลีกหลากหลายตัวนะครับมาเป็นหุ้นที่น่าสนใจ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันก็กองกองอยู่ข้างล่างยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็จริงๆค้าปลีกก็มีหลากหลายนะครับ วันนี้จะหยิบตัว HomePro ที่เขาขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเครื่องใช้ในบ้านมาเนี่ยนะครับ น่าสนใจหรือไม่อย่างไรคุยกันกับคุณธนวิชช์บุญชูวงศ์นะครับ จากทางบล.พายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่ะหยิบตัว HomePro มาพูดคุยกันนะครับ รอบนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน อัปเดตหน่อย
เอ่อภาพของผมคิดว่าภาพหลังจากเนี้ยจะเริ่มเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพของการฟื้นตัวได้ค่อยๆทยอยฟื้นตัวนะครับแต่ว่าน่าจะเห็นในช่วงของไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่
ครับ อืม
ซึ่งภาพมันน่าจะทยอยดีขึ้นจากเบสที่ที่ต่ำลงมาในช่วงปีที่แล้วแล้ว
ครับ
ทีนี้ปัจจัยถัดไปก็คือผมว่ามองว่าเอ่อหลังประกาศผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงเอ่อปันผล แล้วก็เป็นในแง่ของหุ้นที่
อืม
dividend ระดับเลเวลตรงเนี้ยในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็เห็นเป็น HomePro ที่ดูน่าสนใจน่าจะจ่ายเลเวลประมาณสัก
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็เป็นเป็นหุ้นปันผลที่น่าสนใจตัวหนึ่ง
อ๋อ อืม
ทีนี้เขาก็มีโครงการเอ่อซื้อหุ้นคืนด้วยซึ่งจะเริ่มทำในช่วงของเอ่อเดือนมีนาคมซึ่งมันก็น่าจะสอดคล้องกันทุกอย่างเนี่ยก็น่าจะเข้ามาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้น
ฮะ อืม
น่าจะเป็น timing หลังจากนี้น่าจะเป็น timing ที่ดีนะครับ
โอเค ได้ เดี๋ยวลองคุยกันในเชิงรายละเอียดของแต่ละเรื่องแล้วกัน เอาเรื่องผลประกอบการก่อน ไตรมาสสี่จะเป็นยังไง ไตรมาสหนึ่ง สอง สาม ปีนี้จะเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เอ่อสำหรับไตรมาสที่สี่นะครับเราคาดว่าจะรายงานงบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับก็ปรับตัวลดลง
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
แล้วก็ ฟื้นตัวขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับหลักๆการลดลง
ครับ
year on year เนี่ยก็เอ่อ ถ้าเราย้อนกลับไปช่วงไตรมาสสี่ก็มีหลากหลายปัจจัยนะทั้งเอ่อฝนที่ตกมาถึงแบบ ต้นถึงถึงเกือบเกือบกลางเดือนพฤศจิกาเลยนะก็ยังมีฝนอยู่ทั้งที่
อืม
<laughs> จริงๆควรจะเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับก็เออมันก็ยังมีฝนอยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีน้ำท่วมที่อ่าทางตัวของหาดใหญ่นะครับก็เข้ามาแล้วก็ตัวของสาขาที่เป็นชายแดนความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็แล้วก็
เออไม่ใช่หน้าฝนแล้ว อา ครับ อ๋อ ฮะ
ส่วนส่วนโซนภาคอีสานเนี่ยเขาก็ค่อนข้างซอฟพอเอ่อกำลังซื้อไม่ค่อยดีนะครับก็
อืม
ก็ภาพรวมเนี่ยทุกทุกปัจจัยเนี่ยมันก็ รวมรวมกันเข้ามารวมถึงอาจจะมีเรื่องของที่เขายัง
อืม
ongoing มาคือเรื่องของการเข้ามาของสินค้าออนไลน์ที่อาจจะดึงของยอดขายเขาไปบ้าง
ครับ
ก็ยังกดดันอยู่ในภาพรวม ก็ภาพรวมเนี่ย top line เนี่ยเขาก็เราก็คาดว่าน่าจะติดลบประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยอดขายติดลบ ส่วน Gross Margin เนี่ยคาดว่าจะทำได้ดีดีขึ้นแล้วก็
ครับ
เอ่อขาย mix สินค้าได้ดีขึ้น แล้วก็มีเรื่องของเอ่อพอพอดียอดอะถ้าเราดูยอดขายโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตกมาก
ครับ
นะครับก็อาจจะไม่ได้แต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องเรื่องของ เอ่อตัวของ พอขายไม่ได้volume margin อาจจะตกเยอะนะครับตอนนี้อาจจะโอเคขึ้นบ้างเพราะพอดีมันเป็น
อืม
คิว สี่ ด้วยเป็น High Season นะครับก็
อะฮะ
อาจจะค่อยๆ offset กันไปได้บ้าง
อืม
ก็ ตัวของต้นทุนเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ามีการขยายสาขาต่อเนื่องนะครับก็ยังโต
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะภาพรวมเนี่ยก็ยังยังยังดู
ครับ
คิว สี่ อาจจะไม่สวยนัก แต่ว่า
อืม
เออผมคิดว่าตลาดเนี่ยได้รับรู้ปัจจัยตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
อืม
ปีนี้ถ้ามันจะดีอา
ทีนี้มองไป
ๆ ๆ อะ ต่อต่อต่อเลยครับ
เชิญครับ
ต่อเลยครับ
ทีนี้มองไปไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยก็เอออาจจะยังไม่ไม่ได้สวยนัก แต่ว่าพอสองสามสี่เนี่ยจะดูดีขึ้นด้วย base ของสินค้าที่เป็นเรื่องของเอ่อ ทำความเย็นต่างๆเนี่ยที่ไม่ค่อยดีในช่วงของปีที่แล้วน่าจะ
ครับ
ค่อยๆกลับมาสู่ base level ปกติ อาจจะไม่ได้แบบกลับไป base สมัยปี สองสามสองสี่อะไรที่มันแรงที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าก็ก็ก็ถือว่าไม่ไม่ได้
ครับ
low base ขนาดสองปีสองพัน ยี่สิบห้าที่มันมันมันต่ำเกินไปนะครับ
อืม แต่ธุรกิจเขาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นแบบ Turnaround แบบชัดเจนเลยไหม หลาย หลายคนหวังว่าถ้าฉันจะเข้าไปลงทุนเนี่ยมันต้องฟื้นแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยสิ ไม่ใช่ว่าฟื้นนิดๆหน่อยๆเนี่ย ธุรกิจพวกของตกแต่งบ้านเนี่ยมันพอคาดหวังได้ไหมปีนี้
อืม คือผมผมมองอย่างนี้กันนะคือถ้าไปดูจริงๆจริงๆ จริงๆเขาขายธุรกิจเขาขายบ้านเก่านะแต่ว่า ต้องอย่าลืมว่า ไอ้บ้านเก่าเนี่ยมันก็มาจากบ้านใหม่ที่ที่มีการหมุนเวียน
อืม
ถ้าเราไปดู industry ที่เป็น property เนี่ยต้องเรียนว่า
ครับ
เขาเขาดูแผนมีมีมีแผนไปกลางๆนะแต่ส่วนใหญ่เป้าเนี่ย presale ต่างๆเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับปีสองพันยี่สิบห้าซึ่งมันไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
เราไม่รู้ทำได้หรือเปล่าด้วยแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะตลาด
ครับ
property เนี่ยยังไม่ได้ดีมาก มันก็กดดันให้เอ่อคนที่ซ่อมแซมตกแต่งบ้านต่างๆที่อาจจะมีการย้ายบ้านแล้วก็มีเพิ่มเติมเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันอาจจะกิจกรรมตรงเนี้ยอาจจะเท่าๆเดิมไม่ได้สูงไปกว่าเดิมมากน่าจะอยู่ใกล้เคียงเดิมโอเค
อืม
พื้นที่ชายแดนคลี่คลายเขาว่าอากาศจะ
ครับ ครับ
recover นะครับก็มี
ครับ
recover ตรงนั้น อ่าน้ำท่วมภาคใต้ก็อาจจะ recover ขึ้นมาแต่ภาพรวมเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยังไม่ได้เห็นปัจจัยอะไรที่เป็นพิเศษ สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาพยายามจะ
อืม
create demand ว่าเอ้ยคุณมา ปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่เพิ่มขึ้นเอาสินค้าใหม่มาแลกเก่า
ฮะ
แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าคือคน ด้วยเลเวลของ หนี้สาธารณหนี้หนี้หนี้ครัวเรือนที่สูงเนี่ยมันก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่
อาครับ
support เขาด้วยว่าสาขาเขามีทั่วประเทศแล้วค่อนข้างครอบคลุมนะครับก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบพลิกฟื้นเร็วขนาดนั้น
อืม ครับ
อาจจะต้องปรับมุมมองนิดนึงถ้าคุณคุณมอง HomePro อาจจะแบบ
อืม
มองไปในแง่ของความ stable ที่เขาพยายามจะ
ประคองตัว
maintain
อา
เปิดสาขาใหม่แล้วก็มองไปที่
อา
Mega Home ที่เขาจะเหมือนผลักดันขึ้นมาเป็น S curve ใหม่
โอเค
เพราะว่า Mega Home เนี่ย จริงๆมีส่วนช่วยเขาในช่วงหลังๆมาค่อนข้างมากนะครับ
อืม คือต้องปรับ mindset ใหม่ จะไม่ใช่หุ้น growth อะไรที่เราคาดหวังอะไรเยอะๆได้อีกแล้วแบบนั้น
อืม เอ่อแต่แต่คือปัจจุบันเนี่ยเราเรายังคาดหวัง growth กับเขาไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราดูจากโครงสร้างของเขาเนี่ย
อืม ครับ
จริงๆมันต้อง ต้องมี new market ใหม่ ซึ่งตอนเนี้ยเขาเขาพยายามคือเขายังโฟกัสในตลาดในประเทศไทยเป็นหลักยังเป็น core key ของเขา ถ้าดูจาก
อืม
เอ่อ มุมมองเขาเนี่ยคือเขาพยายามจะผลักดันตัว Mega Home ซึ่งเป็นคือแต่เดิมเนี่ย
ครับ
HomePro เขาจะเป็น medium to high
ครับ
เอ่อเขาลูกค้าของเขานะเป็นกลุ่ม medium to high ทีนี้เขาพยายามจะเอ่อปรับลงมาเป็น เอ่อกลางถึงล่างมากขึ้น โดยการเอา Mega Home เข้ามาขายสินค้าในกลุ่มที่ระดับราคาไม่ได้สูงมากนะเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มฐานลูกค้าเข้าไป
ฮะ อืม
ซึ่งมันก็ทำได้ดี คือเขาก็ทำได้ดีนะ เพราะว่า Mega Home เนี่ยเอ่อ ทำได้ใกล้เคียงกับ กลุ่มอุตสาหกรรมหมายถึงในแง่ของยอดขายสาขาเดิมหรือแม้
ครับ
แม้กระทั่งการปรับตัวของอ่า อัตราการทำกำไรเนี่ยก็ทยอยดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คือเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเอ่อมีโมเดล Mega Home ที่ค่อนข้างโอเคจากสมัยก่อนที่เขาหยุดขยายไปเขาเขามีสาขาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเขาก็หยุดขยาย แล้วก็เหมือนกับว่าปรับปรุงหลังบ้านพอหลังจากเขาปรับปรุงหลังบ้านเสร็จเขาขยาย Mega Home ค่อนข้างมาก
อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่า aggressive ในการขยาย Mega Home พอสมควร
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นตัวช่วยจริงๆถ้าถ้าช่วงก่อนหน้านี้ในปี สองสิบห้าเนี่ยหรือ สองสิบสี่เนี่ยไม่ได้มี Mega Home เข้ามาเสริมนะ
อืม
ก็น่าก็น่าจะ เอ่อติดลบค่อนข้างมากกว่านี้
หนักกว่านี้ ครับ
นะครับ
ครับ อ่าโอเค พอจะเห็นภาพแล้ว งั้นคุณธนวิชญ์มองว่า HomePro น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนประมาณไหนและคาดหวังอะไรบ้าง
คือด้วยด้วยความที่ว่าเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่กระแสเงินสดค่อนข้างดี ถ้าสังเกตว่าเขาสะเขามีความสามารถมีศักยภาพในการซื้อหุ้นคืน
ครับ ครับ
แล้วก็มีศักยภาพในการขยายสาขาที่น่าจะยัง aggressive อยู่ในปี สองพันยี่สิบหก
อือฮึ
ซึ่งด้วยความที่เขามีเงินค่อนข้างมาก Debt to equity เขาไม่ได้สูงเขาทำได้หลากหลายปัจจัย เออซึ่งซึ่งมันมัน มันมันแปลความได้ว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเขาเขาอยู่ในสภาวะที่ตอนเนี้ยเขาเขาแปลงตัวเป็น dividend อยู่แต่ว่า ถ้าเขาเจอตลาดที่ใช่เจอเจออะไรที่ใช่เขาก็สามารถกลับมาเป็นหุ้น growth ได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม อืม
ซึ่งผมมองว่าเออคนที่ลงทุนเนี่ยเออจริงๆแล้วเนี่ยมองว่าเออ ในเมืองไทยเนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะแบบ เอ่อมาแข่งกับเขาได้ในเลเวลแบบ
อาเข้าใจ
เท่าเทียมนักเพราะว่าเขาก็แค่น่าจะครบครอบคลุมทุก segment แล้ว
ครับ
การที่คุณถ้าคุณมองว่าเออจะลงหุ้น Home Improvement ในเมืองไทยเนี่ยก็คงเป็นเขาแหละที่ที่
อืม
ที่ที่มีครอบคลุมทุกกลุ่ม segment นะคือตั้งแต่บนยันล่าง
ครับ อืม
แล้วก็ Product Range กว้างนะครับก็คิดว่าเขาน่าจะ maintain ตลาดนี้ได้
ครับ
ไปไปไปในระยะกลางนะก็
อืม
การที่ maintain ได้เนี่ยคุณก็อาจจะมองว่าเออเขาเป็นหุ้นที่มีกระแสเงินสดต่อเนื่องก็น่าจะเป็นคนเหมาะกับคนที่อาจจะได้ต้องการได้ปันผลต่อเนื่องแล้วก็มีเขาเรียกว่าผลประกอบการหรือมีมี balance sheet ของบริษัทที่ดีนะครับ
อืม พวกสินค้าจากออนไลน์เนี่ยมันจะกระทบต่อเนื่องยาวนานในระยะยาวไหมครับ เป็น Trend แบบหลักไหม เพราะว่าผมเชื่อว่าคนก็ต้องหาของที่ถูกกว่า โอเคแหละ กลุ่มเป้าหมายอาจจะไม่ได้ตรงกันมากนะครับ แต่มันกดดัน margin ของเขาบ้างไหมหรือยังไงครับ
อันอันนี้ต้องตอบว่า เอ่อในเรื่องของออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคนส่วนใหญ่ที่ที่ซื้อเนี่ยมันเป็นสินค้าชิ้นเล็ก
อืม
สินค้าที่ที่ไม่ได้ชิ้นใหญ่มากแล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อจำนวนที่หมายถึงว่าซื้อใน
ครับ
ใน category ที่เป็นสินค้าที่ที่ต้องต้องมีการติดตั้งหรือว่าต้องมีการ
อา รับประกันอะไรพวกนี้
เอ่อ
อะ ของยิบๆย่อย
เอ่อต้องมีบริการอ่ะ
ๆก็ซื้อออนไลน์ได้ ถูก ๆ ประมาณนั้น
เออแต่ว่าสินค้าบางอย่างที่เขาเรียกว่าเอาแค่เอามาตั้งหรือว่าแค่สินค้าที่ชิ้นแบบ
อืม
ไม่ได้ใหญ่มากตรงเนี้ย
อืม
ต้องต้องอย่าลืมว่ามันเป็นก็ มันมันสามารถที่ซื้อออนไลน์ได้แล้วแล้วคนส่วนใหญ่ก็เป็นเทรนด์นั้น
อืม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็พอพอตรงเนี้ยสัดส่วนมันก็จะลดลงไปมันก็จะต้องเพิ่มสินค้าที่ เอ่อแข่งขันออนไลน์ไม่ได้แต่
อืม อืม
จริงๆทุกเจ้าน่ะผมว่าเขาเล็งเห็นปัญหานะครับก็ทำเขาเรียกว่า
ครับ
service ต่างๆเนี่ย boost service กันมาทุกเจ้าทุกเจ้าเนี่ยมีการบริการ
อืม อืม
เรียกว่าหลังการขาย
ครับ
มีการบริการที่ เอ่อเพิ่ม service ในการเข้าไปติดตั้งให้กับลูกค้าหมด
ครับ
เนี่ยก็แสดงว่า ตรงเนี้ยเขาป้องกันการเข้ามาของออนไลน์ซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วออนไลน์อาจจะทำในส่วนนี้ไม่ได้เท่าเขา
อา เห็นด้วย
นะครับ
อืม ก็ต้องพยายามหาจุดขายของตนเองเพื่อดึงลูกค้า
อืม
เอาไว้เนี่ยนะครับ
งั้นก็ตอบว่าเออจริงจริงๆแล้วไอ้ที่บอกว่าออนไลน์จะมา
ครับ
disrupt เขาทั้งหมดเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้แต่มันก็ส่วนหนึ่งที่ต้องหายไป
อาใช่ อา
นะครับ
ของบางอย่างเราก็ยังต้องพึ่งพาช่างของเขาอยู่เนาะในการมาติดตั้งนะ จะไปซื้อออนไลน์หมดแล้วก็ติดไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่ ไม่ชัวร์ด้วยว่าดีหรือเปล่าเนี่ย อะ โอเค ก็ยังพอ
ซื้อออนไลน์มันต้องหาช่างมาติดเองแล้วก็
เออ ใช่
แปลว่าเออจริงๆแล้วของที่มานี่ก็
อืม
ก็อาจจะไม่ช่างอาจจะไม่รับรองหรือเปล่ามันก็หลายหลายปัจจัย
อืมเห็นด้วย ครับครับ
นะครับ
ถ้าเทียบกับกลุ่มค้าปลีกโดยรวมอะมันก็จะมีคนมีมุมมองที่แตกต่างกันบางคนบอกว่าเอ้ยค้าปลีกมันก็ถูกหลายๆตัวนะทำไมถึงมาเลือกตัวบ้านซึ่งมันไปอ้างอิงอยู่กับตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่มันก็ยังไม่ค่อยดีด้วยนะครับเอาค้าปลีกแบบง่ายๆเลยขายของซื้อมาขายไปตรงๆเลยไม่ดีกว่าแล้วกำลังซื้อเพิ่มเดี๋ยวก็ฟื้นเลยแบบนี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเรามองว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
ข้อดีข้อเสียจริงๆจริงๆซื้อมาขายไปนี่หมายถึงพวกไอที gadget นะครับ
เอาหรือว่าค้าปลีกค้าปลีกแบบสินค้าอุปโภคบริโภคแบบเนี้ยอ่า
อ๋อจริงๆจริงๆสินค้าอุปโภคบริโภคก็ดีนะครับเป็นเป็นอ่าถ้าเป็นอย่าง
ครับ
HomePro เป็นอย่างพวกเอ่อ ซี อาร์ ซี เราก็มองว่าเป็นเป็นเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าถ้ามองไปไปสินค้าบางอย่าง
ครับ อืม อืม
อย่างเอ่อกลุ่ม gadget อาจจะดีในช่วงนี้อ่า Apple ประกาศก็มาดีมี
ครับ
อ่าเขาเรียกว่ามี Product iPhone สิบเจ็ด ในช่วงนั้นก็ผมคิดว่ามันดีดีในช่วงหนึ่งแต่ว่าอุตสาหกรรมอ่ะมันมีภาพของความท้าทายที่สูงกว่าอุตสาหกรรม
อืม อ๋อ
Home Improvement ที่อาจจะเป็นภาพใหญ่ของกำลังซื้อแต่อันนั้นอ่ะมันเป็นภาพของการ
ครับ
disrupt ถ้าคุณสังเกตตัวกลางอย่างเอ่อ
อืม
Synnex อย่างเงี้ยก็
อืม
เรียกได้ว่า เอ่อ Apple ก็พยายามจะไปขายให้ให้ตัวของเอ่อที่เป็น
ครับ
retail ค้าปลีก
คือเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆแหละว่าว่างั้นอืม
บีทูซีเลยเนี่ย มากขึ้น
อืม
แบบอาจจะคุณอนุญาตให้มีการซื้อตรงกับทาง Apple แปลว่า เออมันตัดตัวกลางเรื่อยๆ
ครับ
ในอนาคตอ่ะมันก็จะตัดตัวกลางที่เป็น บี ทู ซี ไปโดยการที่เขาก็ขายตรงมาเลย
อะฮะ อืม
จากเมืองนอก
ครับ
โดยที่อาจจะมีแค่ซื้อออนไลน์ได้อย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มหรือซื้อผ่านค่ายมือถือต่างๆมันก็จะกลายเป็นว่าเออคุณ มันอาจจะ disrupt ในอนาคตระดับหนึ่งนะครับ
อะฮะ อืม งั้นผมถามอย่างนี้ครับเป็นคำถามสุดท้ายนะครับเป็นคำถามฝากไว้ให้กับมือใหม่นะครับเป็นช่วงพิเศษของเรานะครับมือใหม่ต้องฟังฮะวันนี้อยากจะถามคุณธนวิชช์ซึ่งก็ปกติก็วิเคราะห์หุ้นหลายกลุ่มหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มค้าปลีกเนี่ยแหละครับ อยากจะให้แนะนำหน่อยว่าถ้านักลงทุนสนใจหุ้นในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไงต้องศึกษาต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะพิจารณาเข้ามาลงทุนแล้วเสน่ห์หรือว่าจุดเด่นของหุ้นค้าปลีกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อ ผมว่าเสน่ห์ของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยคือ เขาเรียกว่า เอ่อมันเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจนะคือช่วงนี้มันไม่ดีแต่ว่า
ครับ
เราเราไม่คิดว่ามันจะไม่ดีในในระยะยาวแล้วก็โครงสร้างของการปรับตัวของเขาเรียกว่าการไปของธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยมันยัง ongoing ไปในเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วกลุ่มค้าปลีกเมืองไทยเนี่ย
ฮะ
เรียกได้ว่ามีผู้เล่นไม่กี่เจ้า การที่เขามีผู้เล่นไม่กี่เจ้ามากนักเนี่ยในอนาคตเนี่ยการแข่งขันเนี่ยพอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันยังมันยังพอมี
อืม
room ไปได้เรื่อยๆเขาก็มีการปรับ
ครับ
ad เขาเรียกว่ามีความสามารถในการแข่งขันและมี barrier to entry ค่อนข้างสูง
อืม
นะครับก็ ก็คิดว่า คือจริงๆตอนเนี้ยเขาทุกทั้งกลุ่มเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการ derate พี อี ลงมาด้วยความที่ อาร์ โอ อี เขาต่ำลง
ครับ
ตามภาวะเศรษฐกิจ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าเออเขามี S curve ใหม่ต่างๆเข้ามาหรือว่าการท่องเที่ยวฟื้นตัวเนี่ยเขาก็ย่อมที่จะกลับมาได้
ครับ
perform ได้ดีนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากเริ่มต้นก็ลองดูภาพของธุรกิจ อ่า การค้าการขายว่าถ้าคล่องมือเนี่ย กลุ่มนี้ก็จะเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแบบนั้น
จริงๆผมว่าติดตามคือ key ของกลุ่มค้าปลีกตอนเนี้ยถ้าเราดูเมืองไทยประเทศไทยเนี่ย เกิดใน key ของของเมืองไทยเนี่ยมันเป็นตอนนี้เขาตอนนี้ถ้าเราดูเทรนด์ของเมืองไทยก็ key driver เนี่ยหลักๆเนี่ยมันเป็นการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งอาจจะ shutdown ไปบ้างช่วงนี้
อา
แต่ว่าก็ก็ยังไงผมว่าการท่องเที่ยวเมืองไทยอ่ะก็ยังคงเป็น key drive ของเมืองไทยอยู่ถ้า
อืม
ถ้าการท่องเที่ยวกลับมาเนี่ย เอ่อกลุ่มค้าปลีกเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งอ่ะก็อิงกับการท่องเที่ยว
อืม
ก็จะกลับมาด้วยนะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ที่ตอนนี้กลุ่มค้าปลีกก็รับปัจจัยไปค่อนข้างพอสมควรกับเรื่องของการเลือกตั้งแต่คือการมีรัฐบาลเนี่ยการมี
อืม
เพราะว่ากลุ่มค้าปลีกมันเป็นการบริโภคในประเทศมันอิงกับนโยบายภาครัฐ
อืม ครับ
ถ้านโยบายภาครัฐออกมาในนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมีภาพของการดึงเงินเม็ดเงินต่างชาติเข้ามาลงทุนได้ดีเนี่ยกลุ่มค้าปลีกก็จะกลับมา
ครับ
perform ได้ดี
โอเค ได้ ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติมทำการบ้านกันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณธนวิชช์มากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ HomePro นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันสักหน่อยนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจบทวิเคราะห์เนี่ยเข้าไปดูได้ที่ SET Trade นะครับ มี สิบห้า โบรกเกอร์นะครับ ที่ทำบทวิเคราะห์ตัวนี้เอาไว้ ลองไปอ่านกันได้ ก็มีราคาที่หลากหลายนะครับ มีค่ายที่มองแค่ หกบาทสามสิบ ต่ำกว่าราคาปัจจุบันนี้อีกนะฮะ แล้วก็ค่ายที่มองไป สิบเอ็ด บาทนะครับ จะด้วยเหตุผลกลใดลองกดเข้าไปอ่านนะครับ ที่เว็บไซต์ set trade dot com ครับ